ครับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาละนากันต่อนะครับก็ได้ไป11ต,ตอนแล้วน,นะครับ10ตอนนะครับตอนนี้เป็นตอนที่11นะครับก็เขียนคำว่ากึดเจิงถึงนายนาดน้องแต้ตักนะครับอ่าเห็นไหมครับก่อนอื่นท่านกําลังฝึกหัดใหม่นะครับอถ้าเขียนมาแบบผมนี่นะครับอก็ท่านจะต้องมีตาราง แบบอีแนบตัวอยู่เสมอนะครับกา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 นะครับเสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีใจอักษรต่ํานะครับตัวกะนะครับตัวกะอักษรต่ำนะเสียงเอกเสียงโทพิเศษเสียงจัตวาใจตัวกะนะครับอักษรสูงนะครับอ่าไม่ไม่กะกับกะนะครับอ่าเห็นไหมกึศนะครับอ่าทีนี้กึศนะครับมา กึดนะกึดเสียงตีตายนะครับเสียงมันจะเป็นเสียงตีตายหรือเสียงตีเป็นก่อนแล้วแต่นะครับก็เป็นเสียงตีนะครับเอามาดูในตราดนะฮะใจตัวกะนะครับอ่าใจตัวกะนะครับกึดนะครับอ่าตัวน,นี้ตัวกะนะครับถ้าใจตัวกะเราครับมา ถ้าเอาใจตกกะแล้วครับอืมกะอ่าไม้กึนะครับแม่แม่ตัวดะนะครับไอ้อันนี้อย่าอ่านออกก่อนกึศอ่ากึศกึศกึศนะครับกึดเสียงเอกนะครับกึดกะดะบะนะครับอ่า เป็น,น,น,นก,กุดนะครับมาไทยเห็นไหมอ่ากึดอ๋อกึดกึกึดกึดกุดอ่ากึดนะครับเมื่อกี้กึดนะครับมาไทยเหรออ่ากึกนะครับกึกอ่าถ้าจะเรื่อมันเป็นเสียงเอก,ก กึกนะฮะกึกนะครับมากึกเกืกนะครับหมาฮะเกืกเกืกก็ท่านต้องไปพยายามดูนะครับมันเสียงตายเสียงเป็่นมันเกิดจากเสระเสียงสั้นเสียงยาวเนี่ยนะครับอ่าอ่ากึดกึดนะครับอ่าถ้ากึดนะครับกึดนะครับอ่ากึดอ่า กือดฮะกือดกืดกือดกือดเห็นไหมครับอ่าทีนี้อ่าอันนี้มันโดนไม่กึไม่กือเนี่ยโดนอ่าโดนกาดะบะนะครับมันก็จะออกเสียงเป็นอยางีงนะครับอ่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นตัวสะกดอย่างอื่นมันก็จะเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่าท่านท่านต้องจำลักไว้นะครับ นะครับเสียงตีนะครับกึดนะอ่าทีนี้กึดตัวก็ไม่กึศนะครับอ่ากึดนะครับอ่ากึดนะฮะกึดนะมันต้องใส่ไม้นะครับมันเป็นเสียงตายกึดนะครับถ้าถ้าถ้าตัวนี้เรา่ามันเสียงมันต่ำลงมาหน่อยกึดนะครับกึดใศนะฮะกึดอ่าเสียงตีนะครับกึดเสียงโท เสียงโทรตายใช่ไหมกึดแต่ในโบราณป่นป่นก็ใจแทงกันหมดนะครับอืมไม่ไม่เกือไม่เกื้นี่นะมันใจแทงกันนะครับก็มันก็เป็นกึดทางนั้นนะ,ะในโบราณนะฮะจะประเดี๋ยวเขาเขียนนั้นมันถูก,ถ,กถูกเขาเขียนมาว่าใจไม่กืนะครับไม่เกืเป็นสระเสียงสั้นนะครับไม้เกือมันก็กึดนะครับมาเสียงโทรใช่ไหมไม้เกื สเสียงสั้นเป็นกึดนะครับอ่าถ้าโดนอักษรอต่ำแล้วครับอาก์อารสูงแล้วครับมันเป็นกึกนะครับอ่าอ่ากึกนะครับกึกเห็นไหมกึกเห็นไหมกึกกึกกึดกึดเห็นไหมอ่าก็กาะกวางกันไปนะครับจะเอาเสียงอย่างนัานดันก็ไปไล่คนเดียวนะครับไล่เอานะครับกึดนะครับกึดเสียงตีอ่า ใจตัวกะไม่เกึ้นะครับตัวดะเกึ้ะครับมาเกึ้เติงนะครับเติงเตึงเตืงเสียงสามัญนะครับเติงเสียงสามัญมาดูนี่เลยนะเตืองเสียงสามัญใจตัวอักษรต่ำนะครับเติงนะครับเตึองอักษรต่ำก็คือตัวตานะครับเห็นไหมฮะเติงท่ทนถ้าคล้องแล้วก็อ่าเติงนะฮะเติงนะไม่ใช่เทืงนะฮะ ติงนะฮะได้แล้วนะฮะถ้าใ้ตัวตาเราครับตึ่งอ่าตึ่งนะฮะตึ่ง่าท่านท่านเปรียบเทียบ้วยนะครับเวลาเขียนนะครับกึศเตึ่งเถิงนะเถิงนะครับเถิงเถิงเถงเถิงเถึงเสียงจัตวานะครับจะใจตัวท่าหรือตัวทะนะครับมาก็องใจอักษรต่ำอักษรสูงนะครับคือตัวท่านะครับเถิงนะครับเถิง อ่าถ้าตัวท่าล้วครับตัวท่าตัวท่าเทิงงใช่หไหมเทิงอ่าเทิงเถิง,ถงอ่าท่านเปรียบเทียบเอาคนเดียวนะครับท่านซ้อมซ้อมเปรียบเทียบแล้วตรงนี้แล้วก็ไปเขียนคนเดียวนะครับนายนะครับนายอ่านายเสียงสมันนะครับใจตัวหนะนะครับ ตัวหน้านะครับมาเสียงสามัญใจตัวหน้าเห็ว่าอักษรต่ำนะครับนายนะครับมานายอย่างนี้นายอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวยะนะครับเห็นไหมปัญญาหนุ่มกำนะครับนายนะครับนายนายนายนาดนะครับนาดก็เหมือนกันนะครับตัวนานาก่อนนะครับมาตัวละตะสกดนะครับอืมนาดนาดเสียงโทนะครับเห็นไหม หน้าเสียงโทเสียงโทรกระจายตัวหน้าเหมือนกันนะครับมาหน้าเสียงโทนะครับหน้าน้องน้องเสียงตีกระจายตัวหน้าเหมือนกันนะครับใจตัวหน้าเหมือนกันนะครับน้องนะครับน้องเต้ตักนะครับเต้นะครับเต้อ่าเต้เสียงตีนะครับเต้ตักอตักกับเสียงตีนะครับอ่าเต่ตักเต่ตักกับเสียงตีกระจายตัวอักษรต่ํา,มาม เหมือนกันนะครับแต่นะครับแต่อักษรกลก้ามอ่ตัวตาอักษรสูงนะครับอ่าแต่หนไหมแต่ถ้าจะถ้าจะจดตัวตาล้วครับแต่แต่พิกแต่นะครับพิกแต่อันนี้แต่นะครับอันนี้แต่นะครับหมยะแต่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 นะครับอ๋อไม่ใช่แต่นะครับแต่นะครับอันนี้แต่นะฮะโทษทีโทษทีนะเปรียบเทียบให้ อันนี้แต่เสียงโทรพิเศษนะครับอันนี้แต่นะครับเห็นไหมฮะตัวตะแตนะครับตัวตะแต่เสียงโทรพิเศษนะครับเห็นไหมแต่นะครับแต่เสียงเสียงตรีเป็นนะครับใจตัวตะนะครับตกแต่ตะตะเกาเสียงตีตายนะครับโทษทีวัดมาเต็มแล้ว ตัก,กเสียงตี่ายนะครับฮ <c> ะ <oughs> ยังหม่มหมดเลยโทษทีตักเสียงตี่ายนะครับใจตัวตะเหมือนกันนะครับตักนะครับตักตักอ่าได้หลายไหมครับกึ <c oughs> ึงเทิงนายนาดน้องแต่ตักนะครับมาที่นี้เรามาเขียนเป็นภาษาปริวัติแบบที่สองแล้วครับการเขียนภาษาปริวัติแบบที่สองนั่นก็ ยืมมาอักษรไทยมาปับเทียบเพเป็นอักษรละนานนี่นะครับ้วเขียนประกอบความขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมประสานกันตัวนนะครับบางตีสระมันมาโตมาตัดกันมันก็จะต้องมีการบูรณาคำศัพท์ไปตัวนนะครับอ่าเอามาเขียนเลยนะครับเอามาเทียบเลยนะครับตัวกะนะครับกึศนะครับมาตัวกะอ่าใจตัวคอควายนะครับมาปับเพเป็นตัวกะเนี่ยนะครับมาไม่กึนะครับไม่กึอ่าสระอึนะครับไม่กึอ่าตัวดะสะกดนะครับอืม กึดนะครับอ่านว่ากุดนะครับตัวนี้ไม่ใช่คึดนะไม่ใช่คึดนะไม่ใช่คึดเราอ่านว่ากึดนะครับกอตัวกะนะครับอันนี้ตัวกะนะครับอ่านว่ากึดนะครับกึดนะครับมากึดเติงนะครับอกึดเติงเทียบเทียบไปนะครับไม่เก๋นะครับตัวตะนะครับตัวทอทหารนะครับยืมตัวทอทหารมาเป็นตัวตะนะครับเติงนะครับอืไม่กีนะครับ ตรงะสะกดเห็นไหมกึดเติงนะครับอ่านว่ากึดเติงนะครับเถิงเถิงนะครับเถิงนี่ตรงตัวแล้วนะครับเถิงนะครับนายนายตัวหนาไม่กาตัวแงสะกดนะครับตัวหนาไม่กานะครับตัวละตะนะครับตัวละตะกระจายตัวต่อบักตักนี่นะครับ มาปรับเทียบนะครับน้องนะครับน้องตัวหน้ะนะครับไม้ขอจ้างนะครับอากรจจอนนะครับตัวงะนะครับมาน้องแต่นะครับไม่แก่ตัวตัวตะนะครับมายืมตัวทหารมาเป็นตัวตะไม่ขอจ้างไม่โทนะครับตัวตะนะครับมาไม้สัต์นะครับไม้สั์ตัวกะนะครับเห็นไหมครับแต่ตกอ่าได้แล้วไหม ในภาษาละนา,าแบบที่สองนี่นะปริวัตแบบที่สองก็อ่านแบบใช้หลักการภาษาละนาอ่านนะครับเพราะว่าไสในเหล่านี้เป็นอักษรละนานะครับตัวก้านะครับตัวต้านะครับตัวท่าตัวหน้าตัวยะตัวละตาะนะครับเนี่ยเนี่ยมันมันเนี่ยต้องอ่านว่ากึดงึงถึงนายหน้าน้องแต่ดักให้เหมือนกันทั้งบนมันอ่านทั้งบนบนบนะครันนบ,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 นบน ทีนี่เขามาเขียนเป็นภาษาปฏิวัติแบบที่สามนะครับภาษาปริวัติแบบที่สามนั้นนะครับหลักการก็คือเอาหูฟังนะครับมาตากระ้องพอก็ได้นะครับหูฟังภาษาละนางบนบนเนี่ะเพื่ออ่านไหวได้นะครับแล้วเอาภาษาภาษาไทยสกดตเขียนตยไปนะครับก็ย่างว่านะครับาเนื่องด้วยระบบการผ่านเสียงในภาษาไทยและภาษาละนานมันเหมือนกันนะครับคนละระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงมันจะไปบะตรงบะทัดกันที่เสียงโทพิเศษนะครับาในภาษาละนาพนโดนไม่ขอจ้างมังด้วยออกษรสูงแล้วนก็จะโดนเป็นเสียงโทพิเศษนะครับในภาษาไทยพ้อนอ่านเป็นเสียงโทปกตินะครับอ่าทีนี่มันก็จะ่ยุยงยาบกับตรงนั้นนะครับอ่าในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมจะเอาภาษาไทยเขียนเขียนไปเลยนะครับทุกคํานะครับทุกคําตามภาษาไทยมดนะครับยกเว้น รำที่เป็นเสียงโทพิเศษเท่านั้นที่ผมจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับเพื่อไม่ต้องไปยุ่งยากกับไอตัวอื่นนะครับตัวที่มันถูกแล้วต้องอยู่แล้วห้องผมต้องไปแก้บนนะครับอ่าก็เอาว่าตัวไปเลยนะครับอ่ากึศนะครับกึศนะในยินเสียงกึศแล้วมันต้องเอากอไก่เขียนนะครับมายไหมมันไม่ใช่เอาคอควายมาเขียนนะนะกึศนะครับอ่ากึศนะครับอ่าอันนี้กึศได้ยังนะครับอันนี้มันอะไรอย่างกึศกึศนะครับกึศนะ ก uh, nah ึ๊ดเสียงตีก็ใใจไม่ตีนะครับใส่ไม่ตีนะครับมันจะถูกต้องตามลักภาษาไทยหรือไม่ก็ต้องอนุรุมเหมือนกันนะครับอ่าใส่ไม่ตีแล้วนะครับอ่าก <Good. S 2> ึ๊ดนะครับอ <Good S 2> ่าเพราะว่ากอไก่นี่เป็นอ well ักษรกลางนะครับในภาษาไทยผันนในคู่เสียงนะครับกอจอดจอดจอบบออนะครับมีอยู่เก้าตัวนะครับเป็นอักษรกลางนะครับกึ๊ดนะครับใส่ไม่ตีแล้วครับเห็นไหมกึ๊ดกึ๊ดเติงกึ๊ดเติงนะครับอ่าได้ยินเขาเหมาไปพอ ภาษาบาษาไทยสองนะกึ่ดเทืงมันต้องเอาเต่เาเเขียนนะครับเต่าเต like ่าเขียนกึ่ดเทืองอ่านนี่ยังคนไทยอ่านพระนวากกึ่ดเทืองยังกึ่ดเทืองกึ่ดตทืองเลยใด้หล่ไหมเถืองอ๋อโทษทีโทษทีเถืงนะครับเถืองเถืงเถืงยังอันนี้ก็เถืงไทยมันเหมือนกันใจได้ก็แล้วไปนะครับกึ่ดเทืงเถืงนายนายไทยนะครับนายไทย อันนี้นายล้านานะครับอันนี้นายไทยนาต้น้องมันเหมือนเหมือนกันแล้วไปนะครับน้องนะครับนองบะเสียงมูนี้บมมีปัญหานะครับเสียงตรีเสียงสะวันเนี่ยนะครับบมมีปัญหาครับนายนานน้องแต้ตักอ่าที่นี่้ะครับแต่ตักนั่งยินว่าแต่ตักมันต้องเอาตอกเต่าเขียนนะครับอ่าตเต่าเขียนนะครับแต่นะครับแต่นะครับอืมแต่แต่ แต้อ่าเอาแล้วพริกแจเลยเนี่ยได้๋ยวพิกแต้เนี่ยได้อ่าพริกแต้ก็เติมจุดไปแหละครับมาเห็นไหมเสียงโทรพิเศษแหละครับแต้เห็นไหมแต้นี่แต้อันนี้แต้แต้แล้วครับแต้เนี่ยได้ครับแต้ก็ใส่ไม่ตีไปนะเห็นไหมได้กู้เสียงนะเขียนแบบผมเนี่ยแต้แต่แต้แต้ แต่เสียงตีนะครับใจไม่ตีนะครับใจไม่ตีตัวเต่าก็เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับกจอจดจอจอบปอนะครับมีอยู่เก้าตัวนะครับผันในกลุ่มเสียงใส่ไม่ตีบนเลยนะครับแต่แต่ตักนะครับตักมันเอาเอาตัวตัวเต่าเขียนเห็นแล้วนะครับตักนะครับอันนี้ภาษาไทยว่านว่าตักนะครับเสียงเอกตักนะครับเสียงตีใจไม่ตีครับแต่ตัก ใชไหมได้แล้วครับที่นี่การอ่านนั่นนะครับการอ่านมันคนลระบบกับแบบที่สองนะครับแบบที่สองนี่ใช้หลักการภาษาละนาอ่านนะครับอแบบที่สามนี่ก็จะต้องใช้หลักการภาษาไทยอ่านทุกประการนะครับยกเว้นคำที่มีเอมีจุดประดับไว้นะครับกบประกอบไม่โทนี่แบบแบบที่ผมเขียนนะครับมาคนอื่นนี่หมืหู้นะครับ แบบที่ผมงเขียนเนี่ยฮึอ,อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่าแมรรมอย่างอี้นะครับอ่าอย่างกรมอย่างอี้นะครับอ่าอันนี้อ่านว่าเต้พิกเต้นะครับแม่แม่อ่าร,รมที่อเป็นอยออ่านออกเสียงยอ,อยักษ์ไทยนะครับกร,รมที่เป็นอออเป็นยออย่างเดียวนะครับเพื่ออ่อานออกเสียงยอ,อยักษ์เมืองหรือนานาณาแล้วท่านก็จะได้ อา,ายพ่กะจ้างจะเป็นฝรั่งมะฆ่าหรือคนไทยเหลืออย่างกะจ้างมาอ่านตามหลักการที่ผมอู้นี่แล้วท่านจะได้สำเนียงละนาไปพร้อมเลยนะครับอ่าลองมาอ่านนะครับถ้าสมมุติว่ามีถ้าผมมีตั้งบนนี่นะครับมายไหมจังบนนี่บาละมาละ,ะสมมุติว่าอ่ามีก็ภาษาปริวัติแบบที่สามเนี่ยไหมฮะอ่า เป็นคนไทยฝรั่งมาค่าลองมาอ่านนะครับอ่านอ่านตามรับภาษาไทยเลยนะครับอกึดนะครับเสียงตีนะครับกึดเติงเถิง,ถงนายนาน้องแต้ตักเห็นไหมมันสำเนียงได้สำเนียงลานาแบบเชียงใหม่ไปเลยนะครับกึดเติงเถิง,ถงนายนาน้องแต้ตักเห็นไหมครับอ เพราะนั้นก็ท่านลองเอาไปพิจารณากันนะครับ